สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนนะครับหัวเทียนนะครับ ของนะครับ Honda Civic นะครับ FD นะครับปี 2008 นะครับ นี่ครับหัวเทียนก็เป็นเบอร์นี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง R18A นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ลูกบล็อกนะครับถอดหัวเทียนนะครับเบอร์ 16 ลูกบล็อกเบอร์ 10 นะครับประแจปอนนะครับ ด้ามขันฟรีนะครับแล้วก็ข้อต่อนะครับลูกบล็อกนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกก็ถอดปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊กคอยจุดระเบิดนะครับทั้ง4ตัวนะครับก็ไล่ไปตั้งแต่สูบ1นะครับ2 3 4นะครับ นี่ครับแล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 10นะครับ สำหรับคลายน็อตยึดนะครับคอยนะครับ นี่ครับคอยจุดระเบิดนะครับ ทั้ง4ตัวนะครับ นี่ครับซึ่งตัวนี้เปลี่ยนง่ายนะครับจะอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวรถเลยนะครับเปลี่ยนง่ายนะครับ ก็เป็นลูกบล็อกเบอร์ 10 หมุนออกนะครับ ทั้ง4ตัวนะครับ ซึ่งอายุนะครับ ก็จะอยู่นะครับของหัวเทียนก็อยู่ประมาณ100,000 กิโลนะครับสำหรับหัวเทียนที่เป็นอิริเดียมนะครับ นี่ครับซึ่งถ้าเป็นหัวเทียนทั่วไปก็ 10,000-20,000 โลนะครับ ก็ ใช้ได้ไม่นานนะครับ ตอนนี้ก็เลยลองเป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเป็นของ Honda แท้ก็ 2,000 อัพนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ถอดออกมานะครับ นี่ครับ ทั้ง4หัวนะครับถอดคอยมาทั้ง4หัวนะครับก็เช็ค การรั่วนะครับของคอยด้วยนะครับจากนั้นก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 16 นะครับ ต่อข้อต่อนะครับแล้วก็คลายนะครับ หัวเทียนออกมานะครับ นี่ครับคลายออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็นี่ครับคันนี้ก็ 100,000 โลนะครับ นิดๆนะครับก็หัวเทียนก็ยังดูสวยอยู่นะครับแต่ว่า ระยะนะครับความห่างนะครับของเขี้ยวตัวนี้นะครับเริ่มเยอะนะครับไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาวัดนะครับว่า ประมาณเท่าไหร่นะครับ ค่ามาตรฐานอยู่เท่าไหร่แล้วก็ ที่ผมถอดมาตอนนี้อยู่เท่าไหร่นะครับ ก็รถคันนี้ก็สตาร์ทติดนะครับ ติดปกติเร่งปกตินะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะกินเชื้อเพลิงนิดนึงนะครับ เพราะว่าการสึกหรอของหัวเทียนนะครับมีผลต่อการบริโภคน้ำมันนะครับ นี่ครับก็คลายออกเรื่อยนะครับทั้ง4หัวนะครับ นี่ครับสุดท้ายนะครับถอดออกมานะครับสูบที่4นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็4หัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คนะครับดูว่า ตอนนี้นะครับ เกินมาตรฐานไปเท่าไหร่นะครับ นี่ครับซึ่งของใหม่นะครับกับของเก่าก็สังเกตว่า ระยะห่างนะครับ ของใหม่จะ ระยะห่างที่น้อยกว่านะครับซึ่งมาตรฐานก็อยู่ประมาณ1มิลนะครับถึง 1.1 มิลนะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับสำหรับการ เช็คนะครับ ระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ผมจะเช็คให้เฉพาะ2สูบนะเพราะว่า อีก2สูบก็เท่ากันนะครับ นี่ครับก็เช็ค นี่ครับก็เกินนะครับเกิน 1.1 นะครับ ไปนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ 1.1 ก็เกินไปนิดหนึ่งนะครับก็คือเกินค่ามาตรฐานนะครับ ของหัวเทียนนะครับซึ่ง หัวเทียนชุดนี้ก็คุ้มแล้วครับวิ่ง นะครับวิ่งเกินแสนโลแล้วครับก็ถึงอายุนะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ครับก็เกินค่ามาตรฐานนะครับ ค่อนข้าง เข้ามาเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับสูบที่2นะครับก็เกินเหมือนกันนะครับเกิน 1.1 นะครับมิลลิเมตรนะครับ นี่ครับเกินไปนะครับ นี่ครับประมาณ1นี่ครับส่วนของใหม่นะครับ ของใหม่ต้องอยู่ระหว่างนะครับ1.1 มิลนะครับถึง 1.1 มิลนะครับซึ่งตอนนี้วัดแล้วนะครับอยู่ที่ 1.04 นะครับมิลนะครับ ก็ อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ นี่ครับของใหม่นะครับ ก็ยังไม่ถึง 1.05 นะครับก็ใช้ได้อีกเยอะนะครับใช้ได้อีกนานนะครับ สำหรับหัวเทียนเข็มอิริเดียมนะครับ ต่อไปก็ หมุนเข้านะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ ให้ครบทั้ง4หัวนะครับแล้วเราก็จะมา ขันปอนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ทั้ง4หัวนะครับ ก็ขันให้ตึงมือนะครับก่อนนะครับขันให้ตึงมือแล้วก็ตามด้วยปอนนะครับ นี่ครับก็ ขันแน่นนะครับ25 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ลูกบล็อกนะครับ ขันหัวเทียนนะครับเบอร์16นะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ หัวที่4นะครับหัวที่3นะครับ นี่ครับซึ่ง ตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่า ขันแน่นไปนะครับรอบต่อไปก็ เสี่ยงนะครับเสี่ยงหัวเทียนขาดนะครับเกลียวรูดนะครับ ขันหลวมไปก็กำลังอัดรั่วนะครับ ต้องขันนะครับให้พอดีนะครับ ซึ่งบางคนถามนะครับว่า ค่าการขันปอนต่างๆเอามาจากไหนนะครับก็ตอบได้เลยว่า Service Manual มีนะครับทุกอย่างนะครับ มีทุกค่านะครับน็อตทุกตัวมี ค่าการขันนะครับ นี่ครับจากนั้นก็ใส่คอยนะครับเข้าไปนะครับ ให้ครบทั้ง4หัวนะครับ นี่ครับแล้วก็ เสียบปลั๊กนะครับ ขัน น็อตยึดนะครับตัวนี้ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เพราะว่าแค่ ยึด คอยอยู่กับที่นะครับไม่ได้รับแรงอะไรมากมายนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับทดสอบนะครับ นี่ครับเป็นลูกบล็อกเบอร์10นะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับทั้ง4หัวนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ สตาร์ทเครื่องทดสอบนะครับ ก็ถ้าไม่มี อะไรผิดปกตินะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ